โรงเรียนจริมอนุสรณ์ 1 สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุตรดิตถ์เขต 2 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่เลขที่ 12 หมู่ 11 ตำบลน้ำมัน อำเภอท่าปลา จังหวัดอุตรดิตถ์ เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เนื่องด้วยโรงเรียนเป็นศูนย์กลางของการศึกษา นอกจากการจัดการเรียนการสอน คณะครูโรงเรียนจริมอนุสรณ์ 1 ได้นำโครงการจิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจเข้ามาสอดแทรกในกิจกรรมต่างๆ ให้กับนักเรียน ส่งเสริมให้นักเรียนมีความรับผิดชอบ กล้าคิด กล้าทำ กล้าแสดงออกในด้านดี มีความรักใคร่สามัคคี ปรองดองในหมู่คณะทำงาน เกิดความภาคภูมิใจแก่ตนเองและสังคม รวมถึงเพื่อให้นักเรียนสามารถนำความรู้และวิธีการปฏิบัติงานนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ กิจกรรมจิตอาสาโรงเรียนจริมอนุสรณ์ 1 ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมจิตอาสาด้านความรับผิดชอบต่อสังคม 1. กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาโรงเรียน 2. กิจกรรมจิตอาสาเก็บขยะพัฒนาชุมชน
3. กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาศาสนสถานเนื่องในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา
4. กิจกรรมจิตอาสาบริการชุมชน เช่น งานบำเพ็ญกุศลศพ 5. กิจกรรมจิตอาสารณรงค์ต้านยาเสพติด กิจกรรมจิตอาสาด้านความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อม 1. กิจกรรมจิตอาสาปลูกต้นไม้ในสถานศึกษา 2. กิจกรรมจิตอาสาปลูกต้นไม้ในชุมชน 3. กิจกรรมจิตอาสาเก็บและคัดแยกขยะ 4. กิจกรรม 5 ส.โรงเรียนจริมอนุสรณ์ 1 ปลูกฝังให้นักเรียนซึมซับความเป็นจิตอาสาและมีหัวใจที่เป็นจิตสาธารณะ นับเป็นการปลูกฝังคนรุ่นใหม่ให้มีคุณลักษณะที่ดีในด้านนี้ อันจะนำมาซึ่งการสร้างสรรค์สังคมที่น่าอยู่ต่อไปในอนาคต